โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็พาทุกคนนะผมกลับมาอยู่ที่หน้าเว็บ วี ไอ พี Store Shop นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดฟรีกันที่เว็บนี้นะครับ ทุกคนสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับผมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะทุกคนอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ ทุกคนก็กดที่ลิงก์มาที่หน้าเว็บได้เลยนะครับผม โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดฟรีกันดีกว่านะครับทุกคนก็ให้ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดนะครับ ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับตรงหน้านี้ก็เป็นหน้าเติมโค้ดนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ตรงนี้เป็นช่องกรอกรหัสโค้ดนะครับ ทุกคนก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนสำหรับใครที่รอโค้ดอยู่ก็มาใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ทุกคนก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะผมเป็นโค้ดนี่เลยนะครับ ทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ผมเป็นโค้ดอ่า วี ไอ พี ดี พี ที เอ็ม เอส เจ็ด นะครับ ผมกรอกตามนี้เลยนะครับ ผมเสร็จแล้วให้กดตรวจสอบตรงด้านล่างนี้นะครับ ทุกคนตรงสีเขียวนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมแล้วโค้ดสำเร็จนะครับ ผมแล้วเราก็ให้เข้าไปดูที่บัญชีของเรานะครับ ผมกดเข้าไปดูที่ point คงเหลือนะครับ ทุกคนก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะผมก็คือได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนั่นเองนะครับ ผมสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะครับ ผมก็รอติดตามคลิปหน้านั่นเองนะครับ ทุกคนสำหรับโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับ ผมก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ